เรามาทำบุญนะคะ เมนูท้ายที่อะไรนี่ ราดหน้าค่ะ แม่ปูผัดเส้นอยู่คุณแม่ คุณแม่ ชูสองนิ้วสู้ๆแงะชูเตาหลิวเตาหลิว <laughs> ชื่อเตาหลิววันนี้ทำราดหน้าราดหน้าหมูหมักนะคะ หมักนี่ตรงนี้ก็มีสตรอเบอรี่ถวายพระกำลังจัดสตรอเบอรี่ พี่วรวรรณ นี่ ดูดูหน้าคนจัดสตรอเบอรี่ <laughs> ค่อยๆหั่นทีละชิ้นทีละชิ้น
ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุดละ ไม่ต้องไม่ต้องมีฝีมืออะไรก็ได้ละ
ง่ายที่สุด ใช่ใช่
ให้สตรอเบอรี่หวานเท่านั้นเอง อ่า พี่ขุมทำนี่ค่ะ แตงโมเหมือนเดิม ไปที่ไหนเราต้องมีแตงโมตลอดเวลาค่ะหั่นอยู่
ฝีมือแตงโม
ฝีมือปอกแตงโม พี่คุ้มไหนมองหน้ากล้องหน่อย
โอ้โหบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จัดสวยเลยเห็นไหมใส่ใบตองเหลือง เหลืองเขียวมันน่าทานมาก
ค่ะ จากราชบุรีนะคะ
ค่ะ
นำมาโดย คุณจุ๊บแจง แม่ปุ๊หัวหน้าขุมแล้วก็คุณ
พี่วรวรรณ
วรวรรณนะคะ
ค่ะ
เชิญมาบ่อยๆนะคะ ที่นี่คิดถึง
ค่ะ จัดผักเสร็จเรียบร้อย วันนี้มีผักหลายอย่างเลย อ่า ปอกแตงโมนี่ทำหน้าที่ช่วยพี่ขุมปอกแตงโมอีกคนนะคะ
แตงโมลูก
เราจะทำน้ำ น้ำราดหน้านี่หมูหมักมาแล้ว ผัดมาหน่อย ผัดกระเทียมใส่แล้วก็ใส่น้ำไปเลย ใส่ลงไปในน้ำ เดี๋ยวนะ อ่าไส้กรอกอีสาน อบแล้วมันดูสวยมาก น่าอร่อย อ๋อ ไส้กรอกเสร็จแล้ว อันนี้เครื่องเคียงสำหรับราดหน้าค่ะ ตอนนี้กำลังต้ม ต้มไอ้นี่ ต้ม
โอ้ยหล่น
ต้มผัก มันร้อน ต้มผักอยู่
อืม
เสร็จแล้วค่ะ เนี่ย หน้าตาน้ำเลย
อยาก
วันนี้เอาภัตตาหารมาถวายพระนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ดูสตรอเบอรี่ มีผักจิ้ม ผักต้ม นี่ข้าวผัด แล้วก็ นางเอกของวันนี้นี่ ผัดซีอิ๊ว อืม เอ้ย ไม่ใช่ราดหน้า พูดผิด <laughs> ราดหน้า ราดหน้า ถ่ายภาพขึ้นไว้เนี่ย ถ้าแดงๆขึ้นแปลว่าอัดแล้ว
อ่ะค่ะ โหตุ ผลแห่งทานที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลสไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเถิด
จับโต๊ะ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  อ่าวันนี้เป็นบุญใหญ่ของคุณโยมนะเจ้าภาพทั้งหลายนะขอให้รวยๆแข็งแรง นะขอให้สุขภาพอนามัยสุขนะ ขอให้ ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญค้าขายก็ขอ
สาธุ
นี่บรรยากาศนะคะ เรามาถึงจังหวัดลพบุรีค่ะทำภัตตาหารมาถวายพระ ตอนนี้ท่านก็กำลังตักภัตตาหารอยู่นะคะ ให้ได้บุญด้วยกันทุกคน พี่ขุมอาวันดีแล้วก็พี่วรวรรณค่ะ พระอาจารย์ท่าน ตักภัตตาหารแล้ว
ไก่อุ่นใจซื้อ สาธุ รวยด้วย